ซี่ยวเนื้อทองแดง พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราช ด้านหน้าซ้ายมือจะเป็นตัวหนังสือจุฬาลงกรณ์ป.ร.ด้านขวาพระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยาม เหรียญนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 มิลลิเมตร ความหนาของเหรียญ 2 มิลลิเมตร น้ำหนักเหรียญ 11.4 กรัม เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราช มือซ้ายทรงธารพระกร มือขวา วางที่ตาโล่ ตาโล่จะเป็น3ช่อง ช่องบนเป็น ช้างสามเศียร ก็คือสยามเหนือสยามกลางสยามใต้ ช่องล่างช้าง ตัวเดียวจะเป็นประเทศลาดลาว และช่องกริดไขว้จะเป็นประเทศลาดมลายู ส่วนด้านซ้ายของเหรียญจะเป็นคำว่า1และก็ ด้านขวาคำว่าเสี้ยว ซึ่งเป็นอัตราเงินขนาดนั้น และก็ สุดท้ายช่องด้านล่างก็คือ 109 คือรศ109 หรือรัตนโกสินทร์ศก 109 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2433 เหรียญนี้จึงมีอายุ 135 ปี ก็ฝากนักสะสมทุกท่านนะครับ ได้แชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆได้ชมความงดงามของเหรียญกันนะครับ เหรียญนี้มีความสวยงามจริงๆ คมชัด พระเกศาตา จมูก ปาก เครื่องราช คอบ่าไหล่ คมชัดสวยงามครับ ฝากแชร์ส่งต่อกันไปครับ